อย
ครับผมเขตตะวันวิไลพระสุพรรณครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมาสิสุดยอดครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็ตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นเนาะมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเรามั่ง
ก็อาจารย์แล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกหก
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้มาเจออังเปาเนาะไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายังเขามวยสไตล์
บูเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจออังเปาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินชนอย่างเดียว
ตามสไตล์เราล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
ตรงพลอยครับ
เปย์มาวันนั้น
ชนะน็อก
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดนี่ต่อยร้อยเก้าเนาะแล้วต่อเขาหนึ่งปอนด์ด้วย
ครับ
ไหวไหม
สบายครับ
อ่าเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชิญชวนชาวโคราชครับฝากเป็นกำลังใจเขตตะวันวิไลพระสุพรรณครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ